สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ ก็กำลังจะครึ่งปีเต็มๆ นะครับ ก็มาเริ่มเริ่มกันเลยครับ อัปเดตตลาด เริ่มต้นด้วยตลาดหลักของเรานะครับ ก็คือ SET นะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วก็เป็นการปรับตัวลงมาทั้งสัปดาห์นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงแนวรับนะ แนวรับแถวๆ พันหกร้อย ก็ยังขาดอีกประมาณ สิบ กว่าจุดนะครับ สิบ กว่าจุดก็เดี๋ยวลองดูฮะ คิดว่าน่าจะต้องลงมาแล้วแหละ ถ้ามาขนาดนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย จุดพลิกเกมของเรานะครับ ที่ คุยกันไว้สัปดาห์ที่ผ่านมาว่า เบรกขึ้นไปแล้วกลับขึ้นมา test เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าลงมา test แล้วอย่าให้ปิด อย่าให้ให้ให้หลุดลงมาแล้วปิดแท่ง day นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็คือภาพมันก็จะกลายเป็นว่า กลับเข้ากรอบ sideway ตรงนี้มาอีกครั้งนะฮะ เท่ากับว่าที่เบรกไปมันก็เหมือนเหมือนเบรกหลอกครับ กิน volume ให้แบบคนซื้อ follow buy ตาม แล้วก็ตบลงมาให้ติดดอย ครับ ภาพมันก็จะเป็นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าให้หลุดนะครับ ลงมา test ลงมา test แล้วก็ควรจะยืนยืนยืน หรือไม่ก็เด้งกลับเร็วๆเลย นะครับ sideway ตรงนี้อีกหน่อย แล้วก็ new high กลับไปนะครับ ก็ขอให้ภาพเป็นประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยที่เราที่เราคาดการณ์ predict กัน นะครับ มันต้องทำไปควบคู่กับการบริหาร พอร์ตของเรา บริหาร position size บริหารเงิน นะฮะ ถ้ามันหลุดลงมาสิ่งที่เราทำได้นะครับ เราก็ควรจะลด position size เรา ในการเทรดนะครับ เพราะว่าอย่างเวลามันลงมาเนี่ยแน่นอนฮะหุ้นมันก็จะมีหุ้นที่ทำเทคนิคสวยๆ นะครับ ให้เราทำให้เราอยากซื้อ คือตอนถึงมันจะมีไม่เยอะก็เถอะ สมมุติพันกว่าตัวมันอาจจะมีเทคนิคดีๆสักสิบตัวยี่สิบตัวใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราเรา เทคนิคที่สวยๆ แล้วมันจะวิ่งขึ้นไปจริงๆเนี่ย ในสภาวะตลาด sideway มันจะ มีความเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ ซึ่ง ในเมื่อมันเป็นไปได้ยากเราก็ไม่จำเป็นต้องไป take risk ตรงนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรับความเสี่ยง นะฮะ ก็เทรดได้ครับ เทรดได้แต่ position ควรจะเล็กเข้าไว้นะครับ จนกว่าตลาด จะกลับมานะครับ สมมุติอันนี้คือพูดในกรณีถ้ามันหลุดนะครับ มันหลุด ถ้ามันไม่หลุดก็ก็ดีฮะ เวลาเราหุ้นเข้าหุ้นตัวไหนตอนนี้เราอาจจะโอเคติดดอยใช่ไหมฮะ เรา follow buy ถ้าตลาดไม่หลุดมันกลับขึ้นไป หุ้นตัวนั้นที่เราเลือกไว้แล้ว ที่มันแกร่งกว่าตลาด มันก็ควรที่จะ rebound ตามนะครับ แล้วถ้ามันแกร่งกว่าตลาดมันควรจะ new high ไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่ตลาดยังไม่จำเป็นต้อง rebound ไปถึง new high ด้วยซ้ำนะฮะ ก็ลองดูพฤติกรรมนะครับตลาด นะครับ ส่วนมันจะลงทะลุไม่ทะลุอันนี้ไม่มีใครทราบนะฮะ เดี๋ยวตลาดจะเฉลยเองนะครับอาทิตย์หน้า โอเค ต่อมาก็อัปเดตกับหุ้นนะครับ กลุ่มไหนที่ ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับ หรือยืนได้ดีกว่าตลาดในสัปดาห์ที่ตลาดทรุดนะฮะ ก็เท่าที่ผมมีไปส่องมานะครับ มีทำการบ้านมาไว้ ที่จะเอามาแชร์ก็จะมีกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กลุ่มพลังงานสะอาด ไอ ซี ที นะครับ แล้วก็ Healthcare นะครับ ทั้งหมด สี่ กลุ่ม อ่า ลองมาดูกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทาง Trading View เขาก็จะมี มีกราฟ sector นะครับ ให้เราดูได้ อ่า ปลายสัปดาห์นะครับ วันพฤหัสศุกร์ก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เหมือนจะแย่นะฮะ แต่ว่า ก็ rebound กลับมาได้สวยนะครับ ภาพรวมเลยก็เลยมันก็เลยทำให้ยังดูดีอยู่นะฮะ ส่วนกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มันจะมีกี่ตัว ที่เล่นได้ที่ดูไว้ก็จะมี hana อ่า เราดูเป็น Stock hana นะครับ อืม อันนี้เราไม่ใช้ละ Stop เข้าไปก็เลื่อน Stop ขึ้นมาเลย โอเค สภาวะตลาดแบบนี้ก็ ผมคงเลือกที่จะใช้ stop loss ที่ค่อนข้างสั้นนะครับ ถ้าเกิดจะเข้า ซื้อลงทุนเก็งกำไรนะฮะ อืม ผมก็อาจจะเอา high นี้เป็น stop loss นะครับ นะครับ ถ้าหุ้นเบรกขึ้นไปได้แล้วยืนได้นะครับ ยืนได้ก็ ก็ลุ้นว่ามันจะสามารถยืนได้แล้วไปต่อ โอเค อันนี้ผมขออนุญาตลบ แต่ถ้ามันกลับลงมานะครับ กรอบนี้ มันก็อาจจะเป็นการ sideway ต่อนะครับ มาแนวนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะ sideway ต่อ ผมก็ขอ ขอออกมาก่อนดีกว่านะครับ อ่า ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะเข้าเราก็ stop loss ไว้ที่ หกสิบหก บาท แถวๆนี้นะครับ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีอยู่หลายตัว มี kce อันนี้คือเราเราก็เลือกนะครับ เลือกมาแล้ว ทีนี้ใครจะเข้าตัวไหนก็ลองดูนะครับ แล้วแต่ความชอบเลย เพราะว่าแต่ละตัวเท่าที่เราดูกันมันก็เป็นกราฟที่ค่อนเป็นขาขึ้นหมดเลย นะฮะ เราคัดขาขึ้นมาแล้วทีนี้ตัวไหนมันจะแรง ตัวไหนจะแรงน้อยกว่า ตัวไหนจะวิ่งดีกว่า อันนี้ก็ไม่มีใครรู้ หรือว่ามันจะถล่มลงมาทั้งกลุ่มนะครับ ก็เป็นไปได้ kce ก็ก็สวยดี smt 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 เมื่อวานก็ปิดปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงก่อนหน้านี้นะครับ คล้ายๆกับทีม ทีม ทีมก็ขึ้นมาแรง แต่ว่า วันศุกร์ปิดไม่ดีนะครับ อ่ะก็ลองเลือกดูฮะใน สี่ ตัวนี้ hana kce Team smt อ๋อมีตัวหนึ่งที่เพิ่งขึ้นมาเลย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็จะเป็นตัว sict นี่ นี่ครับ มาพร้อม volume ปี๊ดเลย นะครับ ก็เบรกเบรกขึ้นมาแล้วตัวนี้ นะฮะ แต่ดูจากความผันผวนตัวนี้ไม่น่าจะธรรมดานะครับ ผันผวนสูง เพราะฉะนั้น ใครจะเล่นตัวนี้แน่นอน stop loss สั้นๆ ยังไงก็โดนกินนะครับ ต้อง stop loss ค่อนข้างไกล เรามาดูแนวต้าน ก็ถ้าตัวนี้จะเล่นก็รอย่อครับ รอย่อ ย่อมาแถวๆนี้ก็ได้ แถวๆสักห้าบาทครับ ห้าบาท แล้วก็ใช้แถวๆสี่สิบสี่บาทแปด แปดสิบแปดตังค์เป็น stop loss นะครับ อ่า ใน มาดูกลุ่มต่อไปนะครับ กลุ่มไหนที่ยังนำตลาดนะ ไอ ซี ที อ่ะ ไอ ซี ที ไอ ซี ที ดู Index ปึ๊บ ก็จะเห็นว่า ไอ ซี ที เนี่ยก็ยังยืนอยู่ ยืนอยู่ตรง High ในขณะที่ตลาดทรุดลงมาแล้วใช่ไหมครับ จาก High ก็ยังยืนได้ดีนะครับ กลุ่ม ไอ ซี ที ก็ลองไปหาหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที ที่เราคิดว่าเราเข้าใจบริษัทแล้วก็เป็นขาขึ้น นะครับ แล้วก็กำหนดจุดเข้ากำหนดจุด stop loss นะครับ เอาให้มี risk reward ratio ที่เหมาะสม นะครับ กลุ่มพลังงานสะอาดนะฮะ gunkul gunkul ก็ค่อนโอ้โหขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ อ่าเดี๋ยวลองหาจุดทำกำไรนะครับ ตัวนี้มันน่าจะเป็น all time high นะครับ เพราะฉะนั้น all time high มันก็จะเป็นหุ้นที่ไม่มีแนวต้านใช่ไหมครับ เพราะ พอมันไม่มีแนวต้านเราก็จะไม่รู้หาจุด ไม่รู้จะหาจุดขายยังไงจากแนวต้าน ก็อาจจะใช้เครื่องมืออย่างอื่นก็ได้ครับ เข้ามาช่วย อย่างเช่น Fibonacci หรือว่าการใช้ trailing stop ในการ ขายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการขายแบบ ในขณะที่ราคายังแรงอยู่ขึ้นแรงๆ เราก็อาจจะต้องใช้ Fibonacci ในการวัดเป้านะครับ อืมๆเอาใหม่เอาใหม่ เอาผิด โอเค ผมจะปรับ <coughs> เริ่มจาก จุดต่ำสุดตรงนี้ไปเลย นะฮะ ขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้แล้วก็วัด ก็ตอนนี้ก็ชนเป้าไปแล้วนะฮะ แถวๆสี่ สี่จุดแปด เป้าแรก นะครับ ชนไปเรียบร้อย ก็ลองดูครับวันจันทร์ วันจันทร์อาจจะขายสักไม้ก็ได้ครับ วันจันทร์ดูแล้วสงสัยน่าจะเปิด กระโดดลงมานิดนึง ก็ขายไปไม้หนึ่งไม่เป็นไร นะครับ ถ้ามันขึ้นมาต่อแถวๆห้าบาท ห้าบาทกว่าๆก็ขายอีกไม้หนึ่ง นะฮะ ก็ล็อกไว้ก่อนจังหวะส-สภาวะตลาดแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกตลาดก็เริ่มย่อ มีกำไรก็ล็อกไว้ก่อนได้นะครับ ส่วนจุด stop loss ด้านล่างนะฮะ trailing stop แล้วก็ ยกขึ้นมา เดี๋ยวขอเอา Fibonacci ออกก่อน อ่า ตรงนี้เป็น high เดิม ตรงนี้ขึ้นมายืนได้สร้างฐาน โอเค เอา high ตรงนี้เป็น stop loss ก็ได้ แต่ก็จะค่อนข้างไกลนิดนึง เพราะว่าวันศุกร์ที่ผ่านมามันวิ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นะครับ โอเค ก็ทยอยขายได้เลยครับนะครับ ค่อยๆขายก็ได้ฮะ ค่อยๆขาย ขายไปถ้าขึ้นแรงก็ขายไปทีละนิดนะครับ ถ้ามันขึ้นหนีโซนไป stop loss ยังไงเราสามารถยกขึ้นมาได้เรื่อยๆครับ คือตรงนี้เรายกขึ้นมาต้องดูจากพฤติกรรมราคาในอนาคตอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ยังระบุไม่ได้นะครับ แต่ล่าสุดก็คืออ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แถวๆนี้กลุ่ม กลุ่มก่อสร้างค่อนข้าง เอ่อ ที่เคยให้ไว้นะครับ กลุ่มก่อสร้างก็มีตัวที่ เอ่อ ถ้าเข้าไปก็น่าจะหลุด stop มาเรียบร้อยนะครับ อ่า อย่างตัวนี้ sict นะครับ เบรกเหมือนจะยืนได้สุดท้ายตบกลับลงมาอย่างนี้นะครับ ก็ออกก่อน ถ้าวันจันทร์มัน มันเด้งขึ้นมาให้มีจังหวะออกก็ออกฮะแล้วถ้าเกิดใครชอบอยากเล่นตัวเดิมติดตาม โอเค ไม่เป็นไร มันกลับขึ้นมายืนแนวเบรกตรงนี้ได้ ค่อยเข้าไปใหม่นะครับ ออกมาแล้วเข้าไปใหม่ซื้อแพงกว่าเดิม นั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับอ่า ก่อสร้างตัวอื่นมีตัวไหนอีก ซี เอ็น ที ซี เอ็น ที ซี เอ็น ที ก็ ก็ดูไม่ค่อยสวยนะครับ ก็หลุดลงมาเรียบร้อยก็น่าจะออกมาก่อนนะครับ แล้วถ้ามันกลับขึ้นมายืนเหมือนกัน กลับขึ้นมายืนตรงนี้ได้ ค่อยซื้อใหม่ก็ได้ครับ แต่ ซี เอ็น ที มันก็ดูแบบ เวลาตอนนี้ตอนช่วงพักฐาน วอลลุ่มค่อนข้างบางนะฮะ จริงๆเป็นสัญญาณการพักฐานที่ดี การที่พักฐานแล้ว วอลลุ่มบาง อย่างเงี้ยนะครับแต่บางทีมันก็มีนะฮะ เหมือนจะบางเราก็แบบโอเคเราก็ไม่อยากขายเห็นวอลลุ่มบาง พอจังหวะมันจะลงทีวอลลุ่มมาเป็นแท่งยาวๆแดงๆนะครับ แล้วราคาก็ลงมาเป็นแท่งยาวๆแดงๆเหมือนกัน ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดเราก็ขายตาม ตาม เอ่อ ตามแผนนะฮะ แล้วถ้ากลับขึ้นมาเราก็กลับเข้าไปซื้อใหม่ง่ายตัวอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูค่อนข้างแข็งแรงคือกลุ่ม Healthcare นี่ครับ กลุ่ม Healthcare วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยืน ยืนตลาดได้ดีนะครับ แข็งแกร่งกว่าตลาดเนี่ยยืนมาหลายวันละนะฮะ ก็ลองหานะครับ ลองหาดูหุ้นในกลุ่ม Healthcare ก็พวกโรงพยาบาลนะฮะ ก็ชอบสไตล์โรงพยาบาลไหนนะครับ มันมีค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปทำการบ้านดู ว่าหุ้นโรงพยาบาลแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ เอ่อ อ่า ตัวนี้ลองดู สัญญาณ พอจะมีสัญญาณเข้าก็คือการตบลงมาแล้วกลับขึ้นไปตรงนี้ได้ นะฮะ ก็จุด stop loss นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า จุดเข้าก็ถ้า ถ้าวันจันทร์เปิดมามันย่อลงมานะครับ เป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด สิบเอ็ดจุดหก ก็เข้าไปนะครับ ถ้ามันปิดต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า ก็ออกมาก่อน นะครับ risk reward ก็สั้นๆ ตัวนี้ก็เทรดได้ นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นเลยก็โอเค ถือว่าเราได้เปรียบ นะฮะ เพราะว่าตัวนี้ก็ขึ้นมาแรงๆสักพัก แล้วก็พัก พักตัวพักฐาน แต่มันก็อาจจะยังไม่จบนะ อาจจะเป็นการแค่เด้งขึ้นมาแล้วก็ sideway ต่อ แต่เป็นการ sideway เพื่อบีบ บีบความผันผวนนะครับ volatility ให้แคบลงแคบลงนะครับ จังหวะนี้มันก็อาจจะเป็นแค่เด้งขึ้นมาเพื่อขึ้นไป test test ตรงนี้แล้วก็ย่อกลับลงมา แล้วถึงจะมีการเบรกจริง ซึ่งจะเป็นเบรกขึ้นหรือเบรกลงก็ไม่รู้ ไม่รู้ แต่อันนี้เราสันนิษฐานในภาพที่ว่า มันจะวิ่งแรงๆเหมือนขานี้ต่อ เป็นขาต่อเนื่อง ปึ๊บ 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 ขึ้นไปอย่างนี้ นะฮะ ขึ้น ย่อ สะสมเล็กน้อย ขึ้นต่อ แต่ถ้ามันผิด มันไม่ใช่ เดี๋ยวมันก็จะกลับลงมา หลุดเส้นนี้ เพื่อย่อต่อ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดเส้นนี้ ก็ออกก่อนนะครับ โอเค วันนี้ก็ อ่า โอเค เอาแนะนำกันเท่านี้ นะฮะ เท่าที่ทำการบ้านมา โอเค ยังไงก็ อาทิตย์หน้านะครับ ตลาดก็ดูแล้วน่าจะลงมา test พันหกร้อยนะฮะ แต่ถ้าลงไม่มา ไม่ลงมาก็ดีนะครับ แต่ถ้าลงมาแล้วมันหลุด นะครับ หน้าที่ของเรา ที่คุมได้คือความเสี่ยง ของเราเองนะฮะ ส่วนตลาดเราทำอะไรไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองคุม position size กันดีๆนะครับ ตัวไหน ที่เราเข้าไปแล้ว แล้วมัน จะเรากำหนดจุดตัดขาดทุนไว้เรียบร้อย แล้วมันหลุด มันหลุดก็ขายไปก่อน ไม่ต้องกลัวครับว่าจะขายแล้วมันจะขึ้น มัน มันเกิดขึ้นประจำฮะ ขายแล้วมันขึ้น แต่มันคือการการันตีว่าถ้ามันลงไปยาวๆ ยาวๆ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ลงไปกับมันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ